สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับควันหลงวันวาเลนไทน์ บอกเลยว่าเราจะไม่ปล่อยผ่านวันวาเลนไทน์ไปง่ายๆ ใครก็ตามที่ไม่มีคู่หรือที่มีคู่และก็ไม่ได้ดอกอะไรเลยแม้แต่ดอกเดียวมีให้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าการจะให้ดอกไม้กันแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันโหลเกินไปทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า gaoqingchen น้องนายเซียวจิวน่าของเราเนี่ยเขามีดอกไม้มาให้แบบพิเศษสุดๆ มาจากการเล่นมายากลไม่ธรรมดา นี่เลยใครอยากดูคลิปเต็มไปดูได้ในควายโชว์ของน้อง อยู่ดีๆ ดอกไม้จะมาได้ยังไงต้องไปดู เออ คือเทคนิคมันพิเศษมากๆ เนี่ยขนาดแม่ไทยเมาส์ขนาดนี้แม่จีนเมาส์ขนาดไหนแน่นอนเดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะมาเปิดคอมเมนต์ให้กันฟัง ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปส่องกันจ้า มากันเลยค่ะ ใครมีควายโชว์พุ่งตัวไปที่ควายโชว์ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็ไปดูที่บ้านเบสนะ มีแน่นอนเลย เพราะว่าคลิปน่ารักมาก คอมเมนต์เยอะมาก คอมเมนต์คือบอกเลยว่าตอนนี้แตะแตะ สามพัน คอมเมนต์แล้วล่าสุดก็น่าจะประมาณ สองพันหกร้อย บวกบวกแบบนี้เลยกระแสดีมาก แล้วยังไง เสกคาถาเสกคาถาคุณพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็หยิบออกมาให้ ก็คือไม่ต้องเสกก็ได้ gaoqingchen นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ แม่จีนบอกว่า都看不出来是怎么变的ดูไม่ออกเลยว่าเสกมายังไงบอกไปเหินปังอ่ะความคลั่งรักคุณพี่ค่ะ ความแบบว่า ดีลูกดี ดีลูกเก่งลูกเลิศลูกมันเป็นอย่างงี้คุณพี่ ก็คือการเล่นมายากลเนาะไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เหินปังลูกดูไม่ออกเป็นมายากลที่แนบเนียนมากๆนี่เขาบอกว่าเวทมนต์นี้เนี่ยนะหมัวฝ่าหมัวฝ่านะเวทมนต์นี้เนี่ยดีมากเลยอะเสกมาได้ดีมากไม่ทันได้สังเกตเลยเอาจริงเป็นการเล่นมายากลที่แนบเนียนมากสังเกตไม่ทันเลยอะเนี่ยเขาบอกว่าฮัวนะดอกไม้เนี่ยใจนี่จะโชลีตอะอยู่ดีๆก็อยู่ในมือของคุณแล้วว่าดอกไม้เนี่ยงงมากโอ้โหนี่คือเวทมนต์เขาว่าอย่างงี้นี่คอมเมนต์นี้บอกว่าความมหัศจรรย์นี่คือความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโอ้โห แทบจะแบบกระพริบตาไม่ทันเลยทีเดียวเอาว่าอย่างนั้นคุณพี่เขาบอกว่าโอ้โหความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยเหมือนอยู่ในกลุ่มพ่อมดเลยอะอยู่ดีๆควายโฉก็กลายเป็นแอปพลิเคชันของฮอกวอตส์ขึ้นมาซะงั้นเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นชลาเก้าเจ็ดสามส่วนสี่โอเคโอเค ดูแฮร์รี่เยอะไปแม่ นี่ ที่เขาบอกว่าเป่าเป้ยหันปังอ่ะ เก่งมากเลยเป่าเป้ยนะ完全看不出来อ่ะ ดูไม่ออกเลยนะ เอาจริงโฉลิโยคว้าคว้าอุ้ยอยู่ดีๆ ดอกไม้ก็ไปอยู่ในมือซะงั้นน่ะ อุ้ยงงมากเลยอะอะไรนะโอ้ยดูไม่ทัน คือเป็นเวทมนต์ คือเป็นแบบ magic คือเป็น magic เอาดีๆ อย่างงี้ นี่นี่เขาบอกอุ้ยที่รักของฉันน่ะ ฉันเริ่มจะเป็นห่วงเขาแล้วล่ะ คือช่วงนี้นะ gaoqingchen คือแบบเป็นแบบนัก create คุณพี่ โอ้ฉันเริ่มจะเป็นห่วงเขาแล้วล่ะ อย่างงี้ เอ็นดู นี่เขาต้องบอกว่า มันจะต้องมีความผิดพลาดอะไรในการเสกคาถาแน่ ต้องเป็นท่าในการเสกคาถาแน่เลย แต่ยังไงก็แล้วแต่สรุปแล้วเนี่ยจงอยู่นะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ดอกไม้ก็เข้ามาอยู่ในมือของคุณอยู่ดี เออว่าอย่างงั้น นี่นี่เขาบอกว่า โอ้ ไม่มีข้อบกพร่องเลยจ้า ไม่เลยแนบเนียนมาก ยอดเยี่ยมที่สุด เออว่าอย่างงั้น นี่นี่เขาบอกว่าเซียวจิ๋ว太可爱了น่ารักมากเลยเซียวจิ๋วน่ารักเกินไปแล้วนะ นี่ที่เขาบอก天哪 Oh my god ที่รักนี่真厉害了คุณยอดเยี่ยมมากจริง ๆ เลยนะ คุณมีพลังเซียวจิ๋วคุณมีพลัง เออ แหล่งรวมพ่อมดแม่มดทุกสาขาและนักมายากลตอนนี้นะจ๊ะมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว นี่เขาบอกอุ้ยดอกไม้มาไกลมาจากประเทศไทยเลยนะเธอเปียห่าวอ่ะ พิเศษจังพิเศษมากๆเลย นี่นี่เขาบอกว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็น magical มันคือมายากลคุณพี่เซียวจิ๋วนี่好厉害ล่ะเซียวจิ๋วเก่งมาก很棒อย่างงี้คุณพี่ค่ะ อย่างงี้เลย โอ้โห บอกเลยว่าเอ็นดูมากในการเล่นมายากล เพื่อที่จะส่งมอบดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ป้าๆ อาๆ ทั้งหลายทั้งหลาย ตอนนี้คือบอกเลยว่าใจฟูมาก ก็คือก็คืองงมากเลยในโซเชียลทุกคนก็แบบก็คือมีดอกไม้กันเยอะแยะมากมายเลยก็คือแบบว่าอุ้ยนี่งานไม้ดอกไม้ประดับหรือเปล่า งงแต่แบบอยู่ดีๆ ตอนกลางคืนเนี่ย ก่อนนอนเสี่ยวจิ๋วก็อัปเดตควายโชว์คุณพี่คะส่งมอบดอกไม้ให้ ขิงเลยค่ะ วันนี้ฉันก็ได้ดอกไม้เหมือนกันนี้ เอายังไง เอายังไง บอกเลยว่าทุกคนขาต้องเข้าไปติดตามในทุกๆแอปพลิเคชันของเซียวจิ๋วทุกช่องทางโซเชียล เพราะว่าตอนนี้เซียวจิ๋วของเรานี้เนี่ย เจ้าพ่อคอนเทนต์แล้วหนึ่ง ทุกแอปพลิเคชันขาดไม่ได้ บอกเลยว่าวันนี้ล่าสุดล่าสุดในควายโชว์เหมือนกัน เขาไปออกงานกับซานย่าดำน้ำด้วยคุณพี่ ไลฟ์สดด้วยเพลินสุดๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้กันฟังแน่นอนวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย